ผมเห็นช่องคุณปัดอะคือมี มีหลายหลายช่วง นะช่วงนี้จะเป็นคอนเทนต์ประมาณนี้ช่วงนี้คอนเทนต์ประมาณนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ ขายขายขายตัวคุณปัดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างอย่างช่วงแรกที่ฟอร์มคุณปัด อ่ะเมื่อกี้บอกมาแล้วเราอาจจะมีดูช่องผมดูช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย ปัดดูแล้วแบบเกมของคุณปัดช่วงแรกเนี่ยเป็นเป็น feel ประมาณไหนหรือว่าแบบเป็นเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ประมาณไหน
อืมผมผมคิดว่าเอาจริงๆนะถ้าเราคุยกันเรื่องแบบเหมือนกับ identity นะแบบว่ามีตัวตนจริงๆชัดๆเลยอะของผมอะคือจริงๆผมทำหลายอย่างมากเนาะหมายถึงว่าพยายามทำไอ้ตัวช่องเนี่ยทำคอนเทนต์แบบนั้นอ่ะมี live stream ก็มีมีแบบ
อืม
เอ่อทำอะไรไม่รู้ครับทำไปเรื่อยอะแต่ว่าจำได้ว่าจุดที่มันคือจุดเปลี่ยนอะคือ stream อยู่แล้วมันอาจจะเคยเล่ามั้งไม่แน่ใจคือแล้วมันก็มีน้องคนหนึ่งอะเขาถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าสี่สิบกว่าอะไรเงี้ยจำไม่ได้ละตอนนั้นไม่กล้าบอกอายุด้วยเขินรู้สึกว่าแก่แล้วก็
อืม
น้องเขาบอกหูพี่เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นลุงสิเป็นพี่เอ้ยเป็นพี่ของพ่อผมอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยมีคำว่าลุงแมวเกิดขึ้นซึ่งนี่ไงหลายๆคนที่อาจจะมาตอนนี้อาจจะเรียกผมลุงแมวตั้งแต่ต้นเลยก็ได้เพราะว่าหมายถึงว่าถ้าเพิ่งมาดูสักไม่นานนะแต่ถ้าเกิดดูย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผมจะไม่ใช้คำว่าตัวเองว่าลุงแมวเนี่ยคือไอ้จุดนั้นน่ะมันมีความเป็นก่อนหน้านั้นน่ะโลกโลกมันไม่ได้แยกกันมากหมายถึงตัวผมที่เป็นตัวผมทำทำงานเป็นอาจารย์เป็นคนหมายถึงว่าในชีวิตประจำวันกับความเป็นเอ่อ
อืม
YouTube อ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ขาดออกจากกันนะแต่พอมันมีคำว่าลุงแมวปุ๊บอ่ะมันมีเหมือนเป็น
อืม
persona ที่ชัดมากไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงด้วยนะครับมันเกิดขึ้นเองด้วยนะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าแบบเอ้ยมันผมกลายเป็นลุงแมวอ่ะแล้วแล้วผมก็เรียกตัวเองว่าลุงแมวคือ
อืม
ผมสังเกตดูว่าเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าผมอ่ะเราอาจจะใช้ผมมาตลอดชีวิตมั้งมันก็เลยมีหลายมิติในหัวเราว่าผมคืออะไรคืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นลุงแมวปุ๊บอ่ะมันมันกลายเป็นอีกคนนึงมันมี character อีกแบบนึงแล้วตรงนั้นน่ะมันถึงเริ่มชัดว่า
อืมอืม อืม
เอ่อแต่ผมไม่ได้คิดเรื่องคอนเทนต์นะจริงๆผมคิดเรื่องคนดู คือพอถึงจุดนึงอ่ะพอมีคำว่าลุงแมวใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมรู้จักคนดู คำว่ารู้จักในความหมายคือมันเหมือนกับเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะอยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังกล้องเวลาเราคุยกับกล้องนะมันจะมีกล้องใช่ไหมครับมันอยู่ข้างหลังอ่ะผมนึกออกเลยว่าประมาณไหนเป็นคนคือคือก็ไม่ได้เห็นเป็นหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ในหัวเหมือนกับเราคุยกับคนน่ะแล้วคือคนประมาณไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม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  ที่ฟังเราอยู่อืม
ใช่ๆแล้วก็ก็คือเป็นเพื่อนเราคืออายุประมาณเราแล้วแล้วเรารู้ลงไปในรายละเอียดด้วยซ้ำว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดประมาณไหนอะไรทำนองเนี้ยคือมันคงมันคงทำมาแล้วมันมันคุยกันนะเพราะเราตอบคอมเมนต์มีอะไรเงี้ยแต่จุดนั้นน่ะคือจุดที่ผมชัดแล้วก็พอชัดปุ๊บอ่ะมันก็เลยกลายว่าผมเริ่มพูดเรื่องส่วนตัวเริ่มพูดเรื่องแบบเรื่องที่เกมที่ชอบบลาบลาอะไรเนาะแต่แน่นอนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกระแสแหละเราก็ต้องอันนั้นก็เป็นกลไกทางทางคอนเอ่อกลยุทธ์ทางคอนเทนต์นะแต่ตรงนี้ครับมันถึงชัดแล้วแต่เรื่องที่ว่า
อืม
เอ่อ เกมมีหลากหลายแบบอะไรเงี้ย หมายถึงว่ามี Switch ด้วย มี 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 เอ่อ PlayStation มีเครื่องพกพา มีอะไร อันเนี้ยไม่ ไม่ได้วางแผน ก็เป็นไปตามไลฟ์สไตล์จริงๆ ก็คือ เอ่อ เราเป็นอย่างนี้เราก็เอามาหยิบมา มาดูอย่างเงี้ยเนาะ อืม
อืมเออผมผมผมสงสัยอยู่นิดนึงคืออ่ะรอบที่แล้วที่เราไลฟ์คุยกันนะแล้วก็บอกคุณปัดก็จะแบบเล่นเกมประมาณนี้นู่นนี่นั้นมาแล้วก็เนี่ยอย่างตอนตอนนั้นเพย์สี่มาเริ่มมาทำคอนเทนต์เพย์สี่แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนคุณปัดอะโฟกัสเกมคอนโซลใช่ไหมจะมีสโลแกนว่าแบบคิดถึงเกมคอนโซลคิดถึงแมวนูนผมจำได้อยู่เลย
ประมาณนั้น อ่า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  อ่า อ่า อ่า
<laughs> เออก็เออ เพราะว่าคราวที่แล้วที่คุยกันอ่ะเหมือนคุณปัดจะเล่นแนว พี ซี มาเยอะกว่า ถูกไหมเออ ทำไมถึงแบบอ่าอ่าตอนนั้นอ่ะอ่ะคำจากคำถามเราพยายามตบกลับมานะว่าแบบทำไมเป็น YouTuber สายเกมก็อาจจะลองมาหลายอย่างแล้วก็พอมาทำ เพย์สี่ตอนที่มันออกพอดีแล้วกระแสดีก็เลยทำต่อถูกไหมแต่แต่ว่าที่แบบอ่ะเกมที่ชอบคุณปัดน่าจะเป็นแนว พี ซี แล้วมาอยู่ดีๆมาถึงมาเป็นแบบสายคอนโซลช่วงนั้น
มัน เอ่อ การค้นพบคอนโซลเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเองครับ คือ คือไม่ได้เกิดจากคอนเทนต์ เกิดจากไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยน
อืม
คือ อ๋อ จริงๆก็คือการเข้ามาของ Sony เอ่อ PlayStation สาม อะ ที่มันเข้ามาเป็นทางการ
อ๋อ
เอ่อ แล้วมันเล่นออนไลน์ได้แล้วเราก็เริ่มแก่นะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แต่เรา เราเป็นคนที่มีปัญหากับ พี ซี อยู่แล้วไง คือแบบมันเสียมันหายากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย ก็เลยสวิช คือพูดง่ายๆคือเป็น เป็น console gamer ก่อนที่จะ ก่อนที่จะทำช่องอยู่แล้ว ไม่ ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นความคิดเชิงกลยุทธ์
อืม
อืม ก็เลยพอ
แนวอ๋อก็ก็คือเล่นเพย์สามเล่นอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าจำได้ตอนนั้นไปบ้านคุณปัดก็มีเพย์สาม
ใช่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  ใช่ใช่
มีอะไรพวกนี้อยู่อ๋อก็คือเล่นก่อนอืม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 โอเคโอเค
ใช่ ใช่แต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจที่คุณต้อมพูดเมื่อกี้คือไอ้คำว่าคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมนูน่ะ แล้วตอนหลังผมไม่พูดเลยอะ เพราะว่า ไอ้คำว่าคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูน่ะ มันเป็นคำที่ค่อนข้างเป็นกลยุทธ์ คือ คือคิดแบบกลยุทธ์อะ ในความหมายที่ว่าต้องไปคงไปฟังอะไรสักอย่างอะ แล้วเขาก็บอกว่าพยายามสร้างตัวตนเนอะ ว่า เอ่อ สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าตัวตนด้วยซ้ำ พยายามสร้างนิชอะ สร้างกลุ่มแล้วก็เอ้ย
อืมอืม
ถ้าเขาคิดถึงตอนนั้นดู Nintendo Guy เขาชื่ออะไร เอ่อ คุณฮอกหรือเปล่า ที่เขาผมยาวๆอ่ะ คือประมาณเราจะดูไงคนนี้แล้วเขาจะนึกถึง
อืม
Nintendo ดูคนนี้นึกถึงอันนี้ฝรั่งเนาะ นึกถึง PlayStation อะไรเงี้ย เราคิดว่า เออ งั้นถ้านึกถึงแมวนูนต้องนึกถึงเกมคอนโซลสิ อะไรทำนองนี้ก็เลยสร้างโครงสร้างอะไรพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่า
อืม
พอหลังจากเจอคำว่าลุงแมวแล้วอะ มันก็จะไม่มีอีกแล้ว ลุงแมวก็คือลุงแมว ก็คือไม่ไม่ต้องการจะไปผูกกับเกมคอนโซล
อืมอืมอืม
หรือไม่ต้องการผูกอะไรกับอะไรเลยอะครับ อันนี้ซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น ผมว่าคุณต้อมก็น่าจะเป็น มันจะเป็น phase ของ YouTuber ที่เป็นอีก phase นึงอะ phase ที่เหมือนกับ
อืม
เราต้องการเป็นเรา หรือเปล่า อะไรทำนองเนี้ย
อืม
อืม
ผมผมผมว่าคุณแม่คุณคุณปัดอะโอเคแล้วนะแต่แต่ของผมอะผมว่าเองผมช่องเองผมเองอะยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นเอออาจจะมีบ้างแต่ว่า อ่า ตอนนี้ผมยังมีหลายๆคลิปที่ สมมติอัพไปรีวิวของเนี้ยก็จะยังมีคนมาบอกว่าเออโหแบบดูพี่มาตั้งนานเพิ่งเคยเห็นหน้าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าผมไม่ได้อย่างคลิปหลักรีวิวหรือว่าช่วงเนี้ยของผมก็จะเป็นพวกเกมใหม่อะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ มันก็ไม่ได้มีหน้าผมอยู่แล้วก็เป็นคลิปที่เป็นมีแต่เสียงอะไรเงี้ยเออแต่ว่าผมว่าของคุณปัดอะ คือสามารถที่จะทำปกแล้วมีหน้าคุณปัดอยู่แล้วคนอ่ะโอเคแมวนูนมาคลิกเข้าไปดูเออของผมมันยังเป็นโฟกัสที่ถ้าถ้าคนสนใจคอนเทนต์นี้ก็คือเข้าไปดูไม่ได้ดูเขาแบบ หน้าผมอะไรเงี้ยเออก็ ก็ก็เข้าใจได้ซึ่งผมว่าคุณปัดอ่ะน่าจะแบบ โอเคถึงถึงจุดตรงนี้ได้แล้วแล้วก็น่าจะแบบเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามตัวผมเองเนี่ยก็เฟสแรกคุณปัดก็จะเป็นคอนโซลใช่ไหมแล้วก็จะมาเป็นเหมือนกว้างขึ้นอาจจะแบบเป็นเกมอะไรอื่นๆที่ไม่ใช่แล้วก็ตอนนี้จะเป็นเรื่องเรื่องอะไรก็ได้ที่มันอยู่รอบตัวลุงแมว
อืม
<laughs> ประมาณนั้นเออซึ่งผมว่ามันก็ดีนะมันก็คน คนคนมันอาจจะแบบวงไม่ได้กว้างมากแต่ว่า ก็ตั้งใจที่จะมาดู
อืมอืม
ลุงแมวคนนี้จริงๆอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็โอเคอยู่ผมว่ามันก็ได้อยู่
อืม ผมว่าจริงๆถ้าดูคอนเทนต์คุณต้อมอะในเชิงแบบอัตลักษณ์อะมันมีอยู่แล้วมันมันมีชัดเจนอยู่อยู่แล้วเนาะแล้วก็เอ่อผมผมไม่ได้ผมไม่ได้มองมันในแง่การโชว์หน้าหรือไม่โชว์หน้านะผมว่าคนที่ดูผมว่าจะมีคนเยอะเหมือนกันคิดคิดเอาเองนะครับว่าคนที่ดูช่องคุณต้อมอะแล้วจะไม่ดูช่องผม
อืม
เพราะอาจจะรู้สึกว่าช่องคุณต้อมมันมีมาตรฐานที่ดี คือในความหมายคือมันจะมี structure บางอย่างเนอะแล้วก็ production ดีตั้งใจเราจะรู้สึกได้ คือแล้วอันอันเนี้ยมันจะมีคำคำหนึ่งที่เขาพูดกันก็คือว่าเออได้ยินเดี๋ยวนี้มันมีช่องเยอะเนาะเขาเขาเข้ามาดูช่องนี้ เพราะเขาต้องการความคาดเขามีความคาดหวังในหัวว่าถ้าเขาเปิดช่องนี้เขาต้องได้ดูสิ่งนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันมันชัดมากของคุณต้อมเนี่ยมันชัดมากว่า ถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งแบบคุณต้อมมาคุยเรื่องปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้อมต้องซีเรียสละ <laughs> คือจริงๆแล้วคุณต้อมอาจจะไม่ได้ซีเรียสก็ได้นะแต่ว่าหมายถึงว่าเฮ้ยมันเพราะว่าเพราะมันหลุดออกไปจากเขาเรียกอะไรสิ่งที่คุณต้อม
<chuckles> อืมอืมอืม อ่า
เคยเป็นใช่ไหมอืมอืมอืม
อ่าใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าแมวนูนก็จะมีจังหวะ ตรงนั้นนิดนึงถูกไหมจังหวะที่แบบจากโฟกัสเรื่องเกมมาเริ่มแบบส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็คุณป่าก็จะมีมีแบบอะไรที่มันไม่เกี่ยวหรือว่าเรื่องที่มันลึกเกี่ยวกับส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ผมชอบดูนะ <chuckles> อันนี้ผมก็จะชอบดูอะไรอย่างนั้นเออ
ผมผมคิดว่าเนี่ยมันมันเป็นจุดที่
อืมอืมอืม
เอ่อ ขึ้นกับ character ความสบายอ่ะคือ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือมันสบายกับ กับพวกนี้กับเรื่องแบบนี้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมก็
ครับ
เอ่อเอ๊ะกี้จะพูดอะไรนะเหมือนกับว่า ซึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยไม่ไม่เหมือนกันในแต่ละคน และจริงๆอ่ะคือจริงๆไอ้ปกผมเนี่ยที่เป็นหน้าผมอ่ะมันไม่มีอะไรมากเลยครับมันไม่มีความคิดอะไรอยู่เบื้องหลังเลยมันคือเอ่อผมกลัวโดนด่า
<chuckles>
clickbait นึกออกไหมคือคือมันจะมียุคนึงที่แบบปกมันสวยไง
อืม
ปกมันสวยคือเช่นเนาะเอาเครื่องแบบไอ้ render เครื่องสวยๆมาแล้วก็แต่เข้ามาดูแล้วมันเป็นหน้าเราแล้วเราอธิบายแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากทำอย่างนั้นเนี่ยคือเรากลัวโดนด่า
อืม อ๋อให้เห็นหน้าไปเลยคุณคุณเข้ามาคุณเจอหน้านี้แน่นอน
ใช่ก็เลย ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่ต้องบ่นโอเคโอเค
วิธีการก็คือ ผมก็เลยเอาที่อยู่ในคลิปอะช็อตไหนก็ได้ที่ผมรู้สึกว่ามัน เอ่อดูดีหน่อยสมมตินะแล้วผมก็
อืม
snap แล้วผมก็มาใส่ตัวหนังสืออันเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากความดีไซน์ว่าต้องการให้เห็นหน้าอะไรไม่ใช่เลยนะคือกลัวโดนด่าว่าแบบ
อืม อืม
ไอเนี่ยมันเหมือนกับคลิกเข้ามาแล้วมันไม่ตรงปกอะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นปกผมอะกับเนื้อหาข้างในจะตรงกัน
อ๋อ อืมอืม
<laughs> แล้วก็
เออ
อะไรวะและอีกอันหนึ่งที่คุยเรื่องชีวิตอะไรครับบางทีก็มันก็กึ่งๆเนาะอันหนึ่งก็คือมันต้อง daily upload อันเนี้ยคือช่วงช่วงก่อนเป็นเยอะเพราะช่วงก่อนจิตตกด้วยแล้วก็เหมือนกับถูกบังคับไกลๆว่าต้อง daily upload ทำอะไรดีบางทีมันก็เลยแบบเอองั้นเราก็เปิดกล้องคุยเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เออแต่ตอนเนี้ยหมายถึงว่าช่วงเนี้ยรู้สึกชีวิตดีขึ้น ก็
อืมอืม
ก็ยังก็ยังคุยอยู่แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งแต่แต่ใช่มันเข้ามาอยู่ในในตัวคือ อืมพูดยากคือคืออย่างที่บอกครับว่ากลายเป็นเพื่อนเนาะกลายเป็นแบบดูคนดูแล้วกลายเป็นเพื่อนกันเนี่ยรู้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะไม่รู้ว่าคุณต้อมรู้สึกกับ ใช้คำว่าอะไรดีเห็นเวลาคุยเห็นคนดูอยู่หลังกล้องขนาดไหน
เออคือผมอาจจะ อ่ะด้วย character แล้วด้วยด้วยแนวคอนเทนต์อาจจะแบบ
อืมอืม
ไม่เหมือนกันใช่ไหมของของคุณปัดอะคือ
อืม
feel แบบอาจจะมีหัวเรื่องแล้วก็คุยใช่ไหมของผมอาจจะเป็นสคริปต์ คลิปรีวิว เกือบทุกเกือบทุกคลิปแล้วกันนอกจากพวก unbox ผมจะมีสคริปต์ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมามันคือสิ่งตามสคริปต์ไงมันก็อาจจะมันก็อาจจะดูไม่ไม่เป็นกันเองเอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้คือคือผมก็ติดกับการทำอย่างนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งไม่รู้ว่า มัน มันดีหรือไม่ดีเพราะว่า อาจจะพูดตรงๆเดี๋ยวเราซึ่งเดี๋ยวผมว่าอันเนี้ยอาจจะต้องเอาไว้คุยกันทีหลังเช่นว่าแบบตอนนี้แบบวิวมันไม่ดีนู่นนี่นั่นมันเกิดจากอะไรเนี่ย
เฮ้ยคุยกันมันไปได้เรื่อยๆมันคือ
เฮ้ย มันเดี๋ยวมันแตกประเด็นแต่ว่า
<laughs> ดูไม่ไหว
<chuckles> เดี๋ยวเราจะได้มีเรื่องแบบเก็บไว้คุยไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยหมดแล้วเดี๋ยวเราจะว่าไม่เอาแล้วอีกสามเดือนค่อยมาคุยกันแล้วกันเราจะต้อง
ได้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 
หยอดหยอดอะไรไว้แล้วเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมาคุยกันต่อเออซึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เออผมจะพูดอะไรนะลืมเลย
ขออภัยขออภัย
อืม <chuckles> เออซึ่งซึ่งอันนั้นนะผมผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นส่วนที่มันต่างกันว่ายังไงคือผมพยายามโฟกัสกับกับสคริปต์ที่มีให้ถูกพูดให้ถูก
อืมอืม
จะมีจะมีใส่ บริบทเสริมอื่นๆบ้างแต่ไม่เยอะอืมนอกจากตอนแบบ impression unbox หรือตอนไลฟ์อะไรแบบเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายคนเข้ามาดูไลฟ์ว่าเออมันมันแบบ feel feel ตอนไลฟ์กับ feel ตอนรีวิวมันจะคนละแบบเพราะอันนั้นมันเหมือนแบบตามสคริปต์กับอันอันไลฟ์มันก็จะไหลๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออก็
ความ ความสัมพันธ์ของคุณต้อมกับคนดูอะ คุณต้อมมองว่า ว่าเป็นประมาณไหน ในความหมายเช่นเนาะ เช่นแบบว่าช่วง ช่วงแรก ๆ เลยที่ผมทำช่องอะ ผมจะรู้สึกว่า ที่บอกเนี่ย ที่ใช้คำว่าอะไรนะ คิดถึงการเล่นเกม ความสุข คิดถึงช่องแมวนูเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าผมอะเป็นเหมือนกับเจ้าของร้านเกม แล้วก็เขาอยากจะซื้อของอะไรผมก็แนะนำ อย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนเล่นเกมคนหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับนั่งอยู่ในกลุ่มของคนเล่นเกม แล้วก็คุยกันเฉยๆโดยที่ไม่ได้แบบรู้สึกแบบนั้นอีกเนี่ย
อืม
คือของคุณต้อมเนี่ย ถ้าสมมติใช้แบบประมาณเปรียบเทียบอย่างเงี้ย มันจะแบบรู้สึกว่าเป็น เป็นอะไร
ผมรู้ละผมน่าจะ feel เหมือนหนังสือเกมตอนเด็กๆที่ผมอ่าน
อืม
ใช่ไหมแบบรีวิวมาปุ๊บข้อมูลคือคือเหมือนอ่านก็เหมือนเหมือนดูสคริปต์ก็คือเหมือนอ่านแต่ว่าแค่ผมมาเล่ามีภาพจากภาพนิ่งที่อยู่ในหนังสือก็เป็นภาพเคลื่อนไหว
อืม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 
เออหรือว่าแม้แต่เป็นแบบรีวิว อุปกรณ์ ผมก็จะก็จะมีสคริปต์อยู่เออนอกจากว่าตอนที่เราเปิดกล่องมาแล้วเราประทับใจอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าอื่นๆการใช้งานก็มาจากสคริปต์ที่เรารีวิวเสร็จแล้วแล้วเราเขียนขึ้นมา ก็เหมือนกับแบบเหมือนบทความตรงนั้นอะแต่เอามาเป็นรูปของภาพเคลื่อนไหวเฉยๆ เออผมว่าน่าจะ feel เหมือนเนี้ยเหมือน คนได้อ่านได้ดูอะไรจาก จากอ่าหนังสือหรือเว็บหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าอืมผมน่าจะ feel ประมาณนี้อยู่
เฮ้ย
อืม
ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือ เอ่อ ตัวตนนะ ของ ของแต่ละช่องอะ แล้วอันเนี้ยมัน มันไปสู่คนดูที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ บางคนเขาก็จะชอบอีกแบบ บางคนก็จะชอบอีกแบบ อันนี้คือ คือความหลากหลายที่ ที่ผมว่ามันดี แต่ว่า
อืม
เอ่อ ถ้าเกิดอันนี้เราคุยกับ คนที่เพิ่งเริ่มทำช่องอะ ผมว่าไอ้กว่าจะหาไอ้ตรงนี้เจอมันยากมากเลยนะ